สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ หวานก็กลับมาพบกับทุกท่านเป็นประจำค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ มีซีรีส์ดีๆ ที่เพื่อนๆที่ไม่อยากรอนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยสามารถจะดูได้รวดพวดเดียวไปเลยนะคะ <laughs> จัดให้โดยเจ้าภาพค่ะไอชีอีนะคะ เรื่อง To Ship Someone นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด 24 ตอน on air วันเดียวไปเลยเก๋ๆค่ะ วันนี้แหละวันที่ 31 พฤษภาคมนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็สามารถจะดูตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอนที่ 24 ได้เลยค่ะ ที่แพลตฟอร์ม iQIYI นะคะ แต่ก็เป็นไปได้ว่าถ้าเพื่อนๆที่รอซับไทยอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะคะ ก็จะต้องมีการแปล อาจจะได้ดูไม่ครบทั้ง 24 ตอนเลย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆได้ซับอังกฤษแล้วก็ได้ซับจีนนะคะ สามารถจะดูได้ 24 ตอนรวดไปเลยค่ะ เป็นแนวนะคะ โอ้โห โรแมนติกแฟนตาซีค่ะสำหรับเรื่องนี้นำแสดงโดยนะคะ จูเจิ้งถิง แล้วก็ลู่วี่เซียวค่ะ น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ ทั้งพระเอกแล้วก็นางเอกค่ะสำหรับเรื่องนี้นั้นนะคะ ก็มี investor คือมีนักลงทุนร่วมมือกันกว่า 5 บริษัทเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนี้นะคะ เวลาที่จะบอกว่าเรื่องไหนได้ on air เนี่ยเขาก็จะมีรายชื่อของบริษัทที่เป็นผู้ผลิตนะคะ ออกมาครบทุกบริษัทที่มีชื่อเลย เพราะว่ามันมีกรณีอยู่นะคะ เพื่อนๆที่หวานเคยบอกไปว่ามันมีอีกบริษัทหนึ่งนะคะ ที่มันมีปัญหา เพราะว่าเจ้าของบริษัทนั้นก็เป็นเหมือนกับเป็นตลกนะคะ เป็นตลกใหญ่ของทางด้านของเมืองจีนที่มีคนรู้จักกันเยอะ แล้วทีนี้เขามีปัญหากับกฎหมายของจีนนะคะ <laughs> ดังนั้นเนี่ยถ้าละครเรื่องไหนมีบริษัทนั้นร่วมมืออยู่ด้วยก็จะยังไม่ได้ออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะได้เห็นแล้วล่ะค่ะว่าเขาจะมีการประกาศกันด้วยว่าบริษัทไหนนะคะ ร่วมทุนกันสร้างอะอย่างเรื่องนี้นะคะ ก็มีถึง 5 บริษัทด้วยกันค่ะ ชื่อบริษัทคงไม่ต้องเนาะ เพราะพวกเราไม่จำเป็นต้องไปรู้ถึงขนาดนั้น เอาเป็นว่าผู้กำกับแล้วกันนะคะ คุณเถียนเฉาปอนะคะ เป็นผู้กำกับที่เก่งทางด้านของแฟนตาซีเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ละครในแนวของโลกคู่ขนานนะคะ ก็ผลิตมาแล้ว แล้วก็กำกับมาแล้วในหลาย ๆ เรื่องเช่นกันในผลงานของคุณเถียนเศร้าปอนี่แหละค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเรื่องนี้นั้นนะคะ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะนำแสดงโดยนะคะ จูเจิ้งถิง แล้วก็ลู่วี่เซียวค่ะ ก็พระเอกนางเอกนะคะ แล้วก็รวมทั้งพระรองก็คุณหวงทิงทิงนั่นเอง หวงทิงทิงนะคะ นอกจากนี้แล้วยังร่วมด้วยกับดาราที่เป็นดาราสมทบที่พวกเรานะคะ เคยเห็นพวกเขาผ่านหน้าจอมาแล้วหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นคุณหวังเซ้าฉวนนะคะ คุณชูฉุน คุณอูม่านซือ แล้วก็คุณหูฉุนหยางนะคะ นอกจากนี้ก็โอ้ยมีอีกหลายๆท่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณกู่เจิ้งนะคะ คุณฮั่วซินวี่ คุณเศร้าอิน ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับว่ามันจะเล่าเรื่องราวของผู้แต่งนิยายนะคะ ซึ่งในโลกปัจจุบันเนี้ยผู้แต่งนิยายคือชอบแต่งในแนวของที่ต้องผ่านด่านเคาะนะคะ เลือดกระอักเยอะๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะคะ ก็คือตัวละครที่เป็นซ่งเหยียนฉีก็จะเป็นนักวางแผนภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์นะคะ ที่รักความสมบูรณ์แบบสุดๆค่ะ ทีนี้นะคะ ทั้งสองคนนั้นก็ได้ข้ามเข้าไปในนวนิยายโดยบังเอิญเลยนะคะ แล้วก็ พอเข้าไปแล้วด้วยความที่ต้องเปลี่ยนโครงเรื่องใหม่นะคะ เพื่อที่จะให้ตัวละครนั้นอยู่รอด แล้วก็ทำให้มันสมจริงสมจังมีเหตุมีผลมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนักเขียนที่เข้าไปแล้วก็นักวางแผนภาพยนตร์และโทรทัศน์ที่เข้าไปเนี่ยก็เลยช่วยกันเขียนโครงเรื่องใหม่ขึ้นมานะคะ ทีนี้ในกระบวนการเขียนโครงเรื่องใหม่ขึ้นมาในโลกของนิยายเนี่ยทั้งสองก็มีการเจริญเติบโตกันอย่างต่อเนื่องทั้งทางด้านของกายภาพแล้วก็ทางด้านของอารมณ์ความรู้สึกค่ะ เรียกได้ว่านะคะทั้งคู่นั้นก็เหมือนกับทำให้นิยายเรื่องนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกับเรื่องจริงๆ เหมือนกับเป็น ชีวิตนะคะของตัวละครมีชีวิตจริงๆ มีเลือดอุ่นๆอยู่ในนั้นเลยนะคะ ตัวพระเอกนะจะชื่อว่าจีซูนะคะ ก็มีปมค่ะ พระเอกมีปม ทนทุกข์ทรมานจากความไม่แยแสทางอารมณ์นะคะ แล้วก็ยังเป็นนักเขียนที่มองโลกในแง่ร้ายมากๆ เพราะฉะนั้นนิยายของเขาจะเป็นแนวผ่านด่านเคาะโศก แล้วก็กระอักเลือดสุดๆเลยค่ะ นวนิยายของเขาใช้แนวคิดในแง่ร้ายอย่างเต็มที่มาเขียนนะคะ แล้วก็จะให้จบด้วยโศกนาฏกรรมทั้งสิ้นค่ะ เพราะนั้นพระเอกกับนางเอกนะคะ ไม่เคยที่จะแบบว่าได้อยู่ด้วยกันแบบสมหวังเลยในนิยายของพระเอกที่เป็นพระเอกเป็นผู้เขียนนะคะ ทีนี้นางเอกของพวกเราค่ะซ่งเหยียนฉีเนี่ยเป็นผู้วางแผนภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์นะคะ ซึ่งเป็นตรงกันข้ามเลยค่ะ เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบนะคะทำละครแล้วก็ภาพยนตร์เนี่ยให้จบแบบมีความสุขต้องเป็น happy ending เท่านั้นค่ะ ทีนี้นะคะเมื่อนักเขียนนวนิยายที่มองโลกในแง่ร้ายเนี่ยได้มาพบกับนักวางแผนภาพยนตร์แล้วก็โทรทัศน์ที่มองโลกในแง่ดีนะคะ ทั้งสองคนนี้ก็เลยเกิดขั้วตรงข้ามกันขึ้นมาค่ะ เกิดภาวะตึงเครียดในการทำงานกันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพวกเขานั้นก็หลุดเข้าไปในโลกของนวนิยายค่ะ คือซ่งเหยียนฉีนั้นนะคะ เธอเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี และเธอก็เห็นว่าอุ้ยตายแล้วนวนิยายเรื่องนี้จะเอามาทำเป็นละครที่เธอจะสร้างได้อย่างไร เพราะว่ามันมีทั้งความแบบว่าเศร้าความกระอักเลือดความด่านเคาะเยอะแยะไปหมดแล้วแถมจบด้วยโศกนาฏกรรม เธอไม่พอใจกับทิศทางของเรื่องราวในนวนิยายเรื่องนี้ค่ะ ดังนั้นนะคะก็เลยไปเริ่มต้นจากทะเลาะกันก่อนในโลกของนิยายนะคะ จากนั้นแล้วก็มีการแข่งกันเล่นเกมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชนะในเกมไหนก็มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนนะคะ เนื้อหาในนิยายอะไรแบบนี้นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่านะคะเรื่องของนิยายมันก็จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปเรื่อยๆตามแล้วแต่ว่าพระเอกหรือนางเอกใครจะชนะนะคะเหมือนการเล่นชักกะเย่อเลยเอาง่ายๆค่ะใครสามารถจะดึงอีกฝ่ายหนึ่งมาหาทางตัวเองได้มากกว่าได้ก่อนก็จะได้เป็นผู้ที่เปลี่ยนบทละครก่อนนะคะเอาล่ะค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแนวโรแมนติกแฟนตาซีแบบนี้แล้วพระเอกกับนางเอกนะคะไม่ถูกกันในตอนต้นเรื่องแต่ว่าต่อสู้กันด้วยไหวพริบแล้วก็ความกล้าหาญในอีกโลกหนึ่งนะคะคือบังเอิญไปอยู่ในโลกนวนิยายนั่นเองค่ะก็สามารถที่จะติดตามเรื่องนี้ได้นะคะเน้นอีกทีนะคะชื่อเรื่องก็คือ To Ship Someone ค่ะแล้วเรื่องนี้ 24 ตอนคือ on air มาครบ 24 ตอนภายในวันเดียวแล้วนะคะก็คือวันนี้ค่ะวันที่ 31 พฤษภาคมปี 2023 นะคะแพลตฟอร์มเจ้าภาพคือ iQIYI ค่ะมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนรักษาสุขภาพกันดีๆสวัสดีค่ะ